สวัสดีครับนักศึกษาม.6 8 เดือนทุกท่าน คลิป นี้เป็นติวแนวสอบคณิตศาสตร์นะฮะคลิปที่ 2 ครับ มาดูข้อ 11 ข้อใดใช้เครื่องมือวัดได้ถูกต้อง สมใจใช้ตลับเมตร วัดความกว้างของสะโพก ก็ตลับเมตรมันเคยเห็นไหม เคยน่าจะเคยเห็นนะแต่อาจจะไม่เคยใช้ ตลับเมตรก็ อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้ตลับเมตร ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบ คล้ายๆกับเหล็กบางๆอ่อนๆนะ ถ้า มันจะม้วนไม่ได้แต่ ถ้างอมันจะหักนะเพราะฉะนั้น อันเนี้ยมันวัดได้แต่อะไรที่ตรงๆคืองอไม่ได้เลยตลับเมตรอันนี้ก็ดึงมาก็มี3 เมตรเล็กๆก็มีเมตร1 เมตร3 เมตร5 เมตรตลับเมตรแบบใหญ่ๆ10 เมตรอะไรก็มีนะ อันนี้ตลับเมตรคนเคยเห็นคงเข้าใจ เพราะฉะนั้น ใน ข้อหนึ่งเนี่ยใช้ตลับเมตรวัดความกว้างของสะโพกมันก็ไม่ได้เพราะ ไอ้ตรงแถบวัดของมันถ้างอมันหักนะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์ไปวัดไข้ เทอร์โมมิเตอร์นะ สมชายใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ไปวัดอุณหภูมิอากาศมันก็ไม่ถูกอยู่แหละนะเพราะว่า วัดไข้เนี่ยมันจะต้องแนบติดกับตัวเคยไปวัดไข้ถูกไหม มันไม่เหมือนกันคือเขาออกแบบมาว่า วัดไข้มันต้องติดกับตัวเลยอันนี้ลองดูก็ได้ เทอร์โมมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้แล้วกัน เนี่ยเรามาดูเนี่ย เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยมันจะวัดไข้มันจะอย่างนี้ใช่ไหม พอดีตรงนี้ก็เสียบเข้าไปตรงก้น นะคือมันต้องแนบติดนะมันจะไม่เหมือน เทอร์โมมิเตอร์วัดอากาศนะ วัดอากาศ วัดอุณหภูมิอากาศ วัดอุณหภูมิอาหารโทษที อากาศ เนี่ยนักศึกษาเวลาค้นก็เข้า Google แล้ว search อย่างเงี้ยแล้วก็จะดูเป็นเว็บหรือดูเป็นรูปหรือดูเป็นวิดีโอนะเนี่ยเราได้เนี่ย เทอร์โมมิเตอร์วัดอากาศมันก็เป็นแบบนี้อันนี้เป็นแบบประหลอดสีแดงๆเห็นไหม แต่ ก็มี2แบบ อันนี้นี่เทอร์โมมิเตอร์วัดอากาศแบบโบราณคือข้างในคือเป็นประหลอดแต่เขาใส่สีให้มันแดงๆเนี่ย วัดเป็น2แบบองศา C คือเซลเซียสอันนี้เป็นระบบ เมตริกนะฮะ องศาฟาเรนไฮต์เนี่ยองศา F อันนี้วัดแบบอังกฤษนะฮะ ก็มีหลักๆ2แบบคืออังกฤษกับเมตริก ทีนี้อันนี้แบบโบราณละสมัยใหม่มันเป็นอย่างนี้ มันจะ วัดได้แม่นยำกว่าเนี่ยเป็นขึ้นเป็นตัวเลขเลยปึ๊บเห็นไหม เนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่ 27.2 องศา เซลเซียสเนี่ยนะ โอเค ก็ ข้อนี้ก็ไม่ถูกนะฮะใช้ไม้บรรทัดไปวัดความสูง มันก็วัดยากเพราะว่าไม้บรรทัดมันฟุตเดียวใช่ไหม มันก็คนสูงมันก็ต้องเมตรกว่ามันก็ต้องวัดหลายทีแล้วก็ตอนวัดทีหนึ่งกับทีหนึ่งมันก็ จะเคลื่อนนะ งออุตสาห์ใช้ไม้บรรทัดวัดความกว้างของหนังสือมันก็โอเคถูกไหมเพราะไม้บรรทัดก็ฟุตหนึ่งใช่ไหมหนังสือมันก็อยู่ประมาณ ฟุตหนึ่ง ก็คือเครื่องมือที่ใช้กับสิ่งที่ถูกวัดก็เลือกให้มันตรงถูกต้องนั่นเองนะ11งองู ถ้ายุพาทราบสัดส่วนของตัวเองควรใช้เครื่องมือ ต้องการทราบสัดส่วนของตัวเอง ควรใช้เครื่องมือใดนะ ไม้เมตรมันก็เหมือนไม้บรรทัดแต่มันยาวเมตรหนึ่งนะตลับเมตรเมื่อกี้โชว์ไปแล้วไม้บรรทัดนักศึกษาคงรู้จัก ก็คือสายวัดนั่นเอง นะสายวัด คนไม่เคยเห็นนะ ไม่ผู้ชายอาจจะไม่ค่อยเห็น แต่ผู้หญิงก็เห็นเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย สายวัด แต่ว่ามันเป็นผ้าเพราะฉะนั้นมันก็โค้งได้สมมติว่าเราจะวัดว่าสะโพกเท่าไหร่ เนี่ยตรงนี้มันก็ จะโค้งตามสะโพกวัดออกมาได้ ก็คือตอนเราไปตัดเสื้อตัดกางเกงอะไรก็ต้องใช้ไอเนี่ยสายวัดเป็นตัววัด ข้อ12ก็คอควาย13 7,600 เมตรถ้าเขียนเป็นหน่วย SI สามารถเขียนได้ตามข้อใดนะ คือ ใช้ Excel 7,600 เมตร อย่างนี้ลบกันนะ เดี๋ยวผมขยายให้มันใหญ่จะได้ 7,600 เมตรนะฮะ อันนี้หน่วยเป็นเมตร ลองเขียนไว้ ทีนี้1กิโล1กิโลเนี่ยกิโลเมตรนะเรียกกิโลเมตร ภาษาอังกฤษก็เขียน กิโลเมตรนะ มิเตอร์นะ เนี่ย ก็ จริงๆถ้าจะแปลงเมตรให้เป็นกิโลก็ง่ายๆหารพัน วิธีทำสูตรก็ถ้าจะเป็นสูตรใน Excel ต้องเท่ากับก่อน แล้วไม่ใช่พิมพ์ 7,600 ตรงนี้เพราะเดี๋ยวถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้มันจะไม่ได้เราให้เอาเมาส์เนี่ยมาชี้แล้วเลือกปุ๊บไอ เซลล์มันเลขหมายไอที่อยู่เซลล์มันจะมาขึ้นตรงนี้นะลองดูเนี่ยปุ๊บเห็นไหมมันคือ B8 เนี่ยเราดูตามเนี่ยคอลัมน์ B แถวที่8ก็คือช่องนี้เลยแล้วก็หารก็คือไอ้ทับตัวเนี้ยคือหารแล้วก็พัน อย่างนี้นะอันนี้เรียกว่าทำสูตรใน Excel ปุ๊บถ้าเราเคาะ Enter เห็นนะมันก็ได้เลยว่าเป็น 7.6 กิโลเมตรหรือกิโลเมตรทำไมเราต้องทำเป็นสูตร เดี๋ยวผมตีเส้นหน่อยจะได้เห็นชัดอันนี้ผมเอาตีกรอบหมดเลยปุ๊บ นะ อันนี้ก็ ตีกรอบนิดหนึ่ง อันนี้ก็เอาด้วย มันก็จะผิด ไม่ได้ตีแล้วก็ตีไปเนี่ยแล้วก็ดูที่เราทำเป็นสูตรอย่างเงี้ยที่ว่าตรงนี้เท่ากับ B8 หารพันเพราะว่าถ้าตรงนี้มันเปลี่ยนลองดูนะศึกษาลองดูตรงนี้ถ้าเป็น 5,200 เมตรล่ะ พอผม enter นะดูสูตรตรงนี้นะมันจะเปลี่ยนเองเดี๋ยวดูปุ๊บเห็นไหมมันก็คำนวณใหม่ เลยว่าเอาตัวเนี้ยหารพันก็เท่ากับ 5.2 เลยเพราะว่า ตรงเนี้ยมันระบุว่าเอา B8 มาหารพันมันไม่ได้บอกว่าเอาเลขเท่าไหร่มาหารพันเอาค่า ที่อยู่บน B8 มาหารพันและถ้ามันเปลี่ยนตรงนี้มันจะเปลี่ยนตามด้วยนี่คือลักษณะของสูตรของ Excel นะฮะ 7,600 ลองดูนะ 7,600 ปุ๊บเห็นไหมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น 7.6 ให้อัตโนมัติเลยนะ ก็ 7,600 เมตรก็เท่ากับ 7.6 กิโลเมตรหรือ 7.6 km ก็ได้ก็เป็นตัวย่อของกิโลเมตรตามเมื่อกี้นี้เหมือนกัน นะ นั้นถูกกอกับขอ13ต่องอ 14ก็ได้เป็นสัญลักษณ์ของปริมาณสารจริงอันนี้ ไม่ควรออกเลย ความเห็นผมเลยเพราะว่ามัน เราในกรอบหลักสูตรเราก็ไม่มีเคมีแล้วก็ เอามาดูเลย ว่ามวลสารนะผมยังไม่ได้ search เลย เวลาจะหา นั่นจริงๆคือผมรู้อยู่แล้วมันถึงหาง่ายถ้าเราไม่รู้มันก็จะหายากเลย คือเราไม่รู้จะเอาคำอะไรมาค้นหา มันคือโม M O L นะ แล้วถ้าคีโมเนี่ยมันจะไม่เจอมันจะไปเจอเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง จริงๆมันจะต้องที่ถูกโมเลกุลาโมเลกุลโมเลกุลนะ โมเลกุลนี่ ที่ถูกแล้วตรงนี้ ที่บางทีผม search ไว้ก่อนเลยเพราะว่าเนี่ยมันช้าถ้าเกิดผมมาทำวิธี search ให้ดูทุกอันคลิปมันจะ นานนะฮะ แต่ว่านานๆก็ทำให้ดูทีบ้างเผื่อบางคนทำไม่ได้ คือก็อยากให้ค้นหาข้อมูลได้ด้วยตัวเองนะ เนี่ย1 โมลมันจะเท่ากับ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยมันจะเท่ากับ 6.022 คูณ 10 ยกกำลัง 23 10 ยกกำลัง 23 เท่ากับ 10 แล้วก็มี 0 เนี่ยอีก 23 ตัวเยอะมากเลยนะ ก็คือ มีกี่อนุภาค ก็คือถ้ามี 6.022 คูณ 10 ยกกำลัง 23 เนี่ยเขาเรียก 1 โมลนะเนี่ย 1 โมล MOLE ก็คือการวัดปริมาณทางเคมีนะ นี่เราก็คงงงนะ ก็ 14 ข้อควาย 15 ข้อใดเป็นการวัดในระบบอังกฤษทั้งหมด นะ เมตรนี่ไม่ใช่เมตรนี่ระบบเมตริกนะฮะฟุตใช่อังกฤษหลาใช่ระบบอังกฤษนะเส้นไม่ใช่ระบบไทยกิโลเมตรระบบเมตริกไมล์อังกฤษ นะวาไม่ใช่ฮะเมตรไม่ใช่ฮะนิ้วอังกฤษนะ นิ้วอังกฤษไมล์อังกฤษหลาอังกฤษนี่ฟุตด้วยนะจริงๆมีฟุตมีนิ้วมีฟุต12 นิ้วเป็น1ฟุตใช่ไหม แล้วก็หลาแล้วก็ไมล์อันเนี้ยพวกเนี้ยคือหน่วยอังกฤษทั้งหมด15 คือแต่เดิมเนี่ยมันมีหน่วยอังกฤษใช่ไหมเพราะอังกฤษเขาถือว่าเขา อะไรเจริญเขาก็ทุกคนต้องมาใช้ระบบชั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนหลังหลายๆประเทศเขาก็ ไม่อยากไปง้ออังกฤษใช่ไหมเขาก็ ร่วมมือกันก็มาออกระบบเนี่ยเมตริกคือมีเมตรกิโลเมตรกิโลกรัมอะไรเนี่ยของตัว คือใช้ร่วมกันหลายประเทศก็คือไม่ง้ออังกฤษนะ ก็อย่าง เมื่อเช้าพอดีอ่ะ <laughs> นอกเรื่อง16สมฤทัยมีน้ำหนัก120ปอนด์เมื่อ2อาทิตย์ก่อน จำได้ว่า อ๋อไม่ตอนนี้มีน้ำหนัก120ปอนด์ แต่เมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยจำได้ว่าหนักแค่50โลเองถามว่าตอนนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือลดลงกี่ กิโลเราก็ต้องมาดูก่อนว่า ปอนด์เนี่ย1ปอนด์เนี่ยมันเปลี่ยนเป็นกิโลดูยังไงใช่ไหม ก็ มาดูหน่วยการเปลี่ยน ผมก็ไปดูหน่วยอังกฤษนะ English จริงๆก็เราก็ต้องค้นไปทีนะแต่มันช้าผมก็เลยแบบค้นเตรียมไว้จะได้เราไม่ต้องเสียเวลามาดูคลิปนาน1ปอนด์เท่ากับ 0.454 กิโลกรัมนะเราก็มาคำนวณ ก็ ตรงนี้ผมเปลี่ยนเป็นปอนด์ ใช่ไหมอันนี้ก็เป็นกิโลกรัม ตรงนี้ก็กิโลกรัม คนไทยอ่านกิโลกรัมถ้าไปคุยกับฝรั่งก็ต้องอ่านกิโลกรัมนะ ก็ เมื่อกี้120ปอนด์ใช่ไหม ทีนี้ปอนด์หนึ่งมัน 0.454 แล้วก็คูณเข้าไป 454อ๋อ ต้องลืมจุด ใส่ศูนย์หน่อย 0.454 เนี่ยแล้วก็ทำสูตรแบบเนี้ย เนี่ยสูตรเป็นอย่างนี้ นะ ก็ ปุ๊บ B8 เหมือนเป็น O เลย จุด454มันก็ได้ 54.48 กิโล ใช่ไหมเขาบอก2อาทิตย์ก่อนเขาหนักแค่50 โล น้ำหนักก็ต้องเพิ่มขึ้นเท่ากับอันนี้ลองดูนะ เดี๋ยวผมเขียนให้ดูกัน เราทำสูตร Excel นะ ใส่เท่ากับเพื่อแจ้งว่าเป็นสูตรแล้วก็มาชี้เซลล์ไหนผมก็ต้องเอาเซลล์นี้ตั้งก็แล้วคลิกซ้ายปุ๊บ นะที่อยู่ของเซลล์นี้มันก็ไปปรากฏบนสูตรเห็นไหม48แล้วก็ให้มันทำอะไร ให้มันลบผมก็ใส่เครื่องหมายลบแล้วลบเซลล์ไหน ก็เลือกเซลล์นี้50อ่ะเมื่อกี้50หายไปเลย ใส่ตรงนี้แล้วกันนะไปเดี๋ยวเราจะใส่50นะแล้วเซลล์นี้มันก็ปรากฏในสูตร ก็คือ 40เอา 48 ลบ 40 enter ก็ เอานี่ออก เนี่ย ก็เท่ากับ 4.48 ที่เพิ่มขึ้นนะเดิม2 อาทิตย์ก่อน50กิโล ปัจจุบันเขาบอกเป็น120ปอนด์ทีนี้เราจะไปเทียบว่าปัจจุบันเนี่ยบอกน้ำหนักเป็นปอนด์เมื่อ2อาทิตย์ก่อนเนี่ยบอกน้ำหนักเป็นกิโลมันเทียบไม่ได้มันคนละหน่วย เราก็ต้องแปลงให้เป็นหน่วยเดียวกันเพื่อจะ มองเห็นภาพคือถ้า แปลงตรงนี้มาเป็นตรงนี้แล้วมันน้อยกว่าอย่างสมมติ100ปอนด์นี้ น้ำหนักตัวนี้100ปอนด์มันก็เหลือแค่ 45.5.4 กิโล อาทิตย์2อาทิตย์ก่อน50โลก็เท่ากับลดไป 4.6 กิโลถูกไหมเนี่ยมันก็คูณอัตโนมัติเห็นไหมลักษณะของสูตร อันนี้เขาบอก120ปอนด์ก็ต้อง 4.48 ที่เพิ่มขึ้นกิโลนะ นี่มาดูปึ๊บ ก็ 4.48 มันก็ไม่มี นะ มันก็เฉลยผิดนะจริงๆตรงนี้ต้อง 4.48 นะกอไก่ แต่ก็เลือกกอไก่มันใกล้สุด เพราะว่าเดี๋ยวดูหนังสือ บางทีหนังสือเรามันก็ไม่มาตรฐานมันก็เอาตามไหนก็ไม่รู้เขานะ ในหนังสือเรามัน1ปอนด์มันเท่ากับ 0.4536 เอาตามหนังสือดูนะหรือว่าจะตรงนะ 0.4536 ถ้าตามหนังสือก็ต้องจุด ตรงนี้ต้องแก้เป็น 0.4536 นี่คือตามหนังสือนะ แต่จริงๆก็ใกล้กันใช่ไหม .454 กับ .4536 มันผิดกัน1ใน100เองนะไอ้1ในพัน1ในพัน อ่ะ6 ก็ดูตัวเลข ที่ถูกก็ น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นจะเป็น 54.43 มันก็ได้เท่าเดิมเพราะว่าจริงๆมันนิดเดียวก็คือต้องเพิ่ม 4.432 นะ 4.432 ไม่มีเพราะฉะนั้นเฉลยผิดนะไม่มีเลยจริงๆต้องตอบว่าไม่มีอะไรเลยแต่ถ้าเอาใกล้สุดก็กอไก่ บางที นักศึกษาถ้าคำนวณออกมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยก็ต้องเสี่ยงตอบอันใกล้ๆไว้เพราะ เราก็ไม่รู้ ว่าทางอาจารย์เขาเอาตัวเลขอันไหนมาเป็นหลักใช่ไหมถ้าไม่เอาในหนังสือเป็นหลักเนี่ยไปเอาข้างนอกมันบางทีมันต่างๆกันเยอะ ก็เลยไม่รู้จะเอาตรงไหนเพราะเมื่อกี้ผมก็เอาตัวเลขในหนังสือแล้วก็ตัวเลขที่เป็นมาตรฐานและก็ยังไม่ตรงก็ไม่รู้ว่าเอาตรงไหนมาเหมือนกัน ก็17ก็มาลัยไปซื้อข้าวสาร10ถังอันนี้ง่ายนะเพราะถัง มาลัยมีข้าวสารกี่กิโลกรัม1ถังข้าวสาร1ถังเท่ากับกิโล15กิโลใช่ไหม ก็ เขาบอกว่า กี่ถังนะเมื่อกี้10ถังใช่ไหม10ถัง10ถังนะฮะเอาผมใส่ไป10ถัง ก็ แต่ถังหนึ่ง15กิโลนี่ ผมก็ใส่ไว้ตรงนี้ ถัง ก็คือมี10ถังนะอันนี้ผมตีวงกรอบเลยจะได้ไม่ไปปล้นคนอื่น อันนี้10ถัง ถังละ กี่กิโลนะผมก็ถังละ ผมก็ทับไว้ว่าก็คือกกก กนะ จุดกจุดก นี่กก ถังละ1ถังมันเท่ากับ15กิโลเพราะฉะนั้น10ถังจะเป็นกี่กิโลทำสูตรเหมือนเดิมนะ ก็นี่ทำให้ดูแล้วกัน ตอน Excel ก็ไม่ได้อธิบายละเอียดมากผมก็มาทำตรงนี้ก็ใส่เท่ากับหมายถึงว่าเริ่มต้นเป็น0นะถ้าโจทย์ก็ถามว่า ใน Excel ทำยังไงถึงจะใส่อะไรเพื่อบอกให้ Excel รู้ว่ามันเป็นสูตรก็คือเท่ากับใส่เท่ากับปั๊บมันจะรู้ว่าเป็นสูตรเลย เท่ากับอัน10เซลล์นี้นะไม่ได้เอา10นะผมเอาเซลล์นี้ เซลล์เนี่ยเซลล์นี้ แล้วก็คูณนะ คูณ ผมก็กด อันนี้มันก็กระพริบกระพริบเลยใช่ไหม ก็ต้องกดคูณนี่ คูณคือดาวๆอย่างนี้คือคูณนะ มันเป็นดาวๆก็มาคูณด้วยช่องนี้ นะถังเนี่ยก็ต้องมาคูณด้วยช่องถังละ นะ ก็คลิกซ้ายเลือกนะแล้วก็ enter เลยปุ๊บ ตรง นี้สูตรมันก็จะคำนวณมาให้เสร็จเลย อ้าว อ๋อผิดมันต้องเป็น 4 B 13อันนี้ผิดนะเมื่อกี้มันไปคลิกตรงไหนผิดแล้วแก้13คือต้องเป็น ช่องนี้คือ B 13คูณด้วยนี่เราดูสูตรตรงนี้ เมื่อกี้มันผิด เนี่ยมันต้องเป็น B 13เมื่อกี้มันไป B อะไรก็ไม่รู้นะคูณ C 13เนี่ยถึงจะถูกนะ เพราะว่าอันนี้นี่ดูนักศึกษาดูนี่เห็นไหม B 13คูณกับ C 13ก็ได้เท่ากับ150กิโลนะก็ทวนการ ตั้งสูตรด้วย Excel ไปด้วย ก็19ก็เท่ากับ150กิโลนะไม่ใช่วันอันนี้ผิดต้องเป็น100อ๋อไม่ใช่ต้องเป็นคนนี้150กิโลกรัม นะ17คอควาย150กิโลกรัม17คอควาย18สมศรีวัดสัดส่วนตัวเองเพราะว่ามีรอบเอว24นิ้วว่ารอบเอวสมศรีเท่ากี่เซนนะวิธีทำนี้24นิ้ว อันนี้เอาใหม่ผมก็ลงมา ผมทำเร็วนิดนึงนะเพราะว่าจะเวทเลยเวลานิ้ว แล้วก็ อันนี้นิ้วแปลงเซน นิ้วก็ให้มันเป็น ซม เซนซมก็คือเซนติเมตรนะ เซนติเมตรนั่นแหละภาษาไทย แปลงนิ้วเป็นซม ดูตีกรอบเดี๋ยวจะได้ไม่ไปงงกับที่อื่น เมื่อกี้24นิ้วใช่ไหม แต่นิ้วหนึ่งมันเท่ากับ 2.54 เซน นะ เพราะฉะนั้น24 นิ้วถ้าจะแปลงเป็นเซนตรงนี้ก็เหมือนเดิม คือ เอาอันนี้คูณอันนี้ก็เหมือนเดิมเท่ากับ นะ อันนี้ แล้วก็คูณ อันเนี้ย เห็นไหมอันนี้คือ B16 เห็นไหม แล้วก็ อันนี้ C16 นะผม enter เห็นไหม ก็เท่ากับ 24 นิ้วก็เท่ากับ 60.9 ซมเซนติเมตรหรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะเป็น cm นะเซนติเมตรต้องเขียนตัวเล็กนะไม่ใช่ตัวใหญ่ถ้าตัวใหญ่ผิด กฎการเขียนเซนติเมตรต้องเป็นนี่ก็ 60.96 ก็ ขอไข่ 19 มีข้าวสาร 3 ถัง ถ้าวันหนึ่งหุง 300 กรัมจะได้กี่วัน 3 ถังเราก็กลับมาดู 3เอาใหม่ โอเค ถัง ถังก่อน ถังเสร็จมันก็ต้องแปลงเป็นกิโล ก็จุดก็จุดนี่แปลงเป็นกิโลแล้วก็แปลงเป็นกรัม นะ โอเคแล้วเราก็มาหาร นะอันนี้ก็กินวันละ ใส่ไว้ให้ครบเลย เนี่ยเห็นประโยชน์ของ Excel ไหมเนี่ยกินมาละ300 กรัมนะ หน่วยเป็นกรัม เพราะฉะนั้นตรงนี้